ดอกโศก
คุณอัศนัย
ขึ้นรถ
แต่
เร็ว
สมจอดจอดจอด รถอะไรฉันจำได้เขามารับเธอเหรอดอกโศก เขานัดเธอหรือว่าเธอขอให้เขามารับ
ฉันไม่เคยขอบังเอิญเขาผ่านมา
ไม่เชื่อ
แล้วจะให้ทำยังไงล่ะ
ก็พูดความจริงสิ
ก็บอกไปแล้ว
โกหก
ก็ตามใจ
ไม่เชื่อก็อย่าเชื่ออย่า พูดกับเขาอยู่ได้
ไปให้พ้นเลยเจนฉันไม่ได้คุยกับเธอ
พวกฝรั่งเหมือนกันนะเขาต้องเข้าข้างกันอยู่แล้วอะ
จริงดิหัวอกเดียวกัน ไม่มีพ่อไม่มีแม่เหมือนกันละมั้ง
อภิรมไปจากตรงนี้เถอะคนแถวนี้พูดจาน่ารำคาญ นี่เพชรการอภิรมเขาไม่เคยโกหกใครเธอก็ยังเคี่ยวเข็ญให้เขาโกหกเพราะอย่างเธออะคงโกหกเป็นเรื่องธรรมดาเลยใช่ไหมล่ะ
น่าจริงหนีสิ หยุด ไม่ต้องตามไป มันไม่พ้นมือฉันหรอก
คนที่ชื่อนายเขาเป็นใครเหรอ
เขาเป็นคนที่เมตตาฉันสงสารฉัน
ผู้ชาย
ใช่
หนุ่มแก่
ไม่แก่แต่ไม่รู้อายุเท่าไหร่
หล่อหน้าตาดี
ก็ดี ดี
งั้นฟันธง ยายเพนการเขาหึงเธอ
หึง
ใช่ยายเพนการเขาคงชอบคุณคนนี้
อะไรนะ
ยายอุเขาชอบอนายคนนี้แต่อนายไม่ชอบเขาแต่ทำท่ามาชอบเธอเขาก็เลยหึงแล้วเขาก็
พอเถอะฉันไม่อยากฟัง
ทำไม นี่อภิรมเราไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ
เด็กเรายังเด็กเรายังมีเวลาอีกเยอะฉันยังไม่คิดฉันไม่อยากคิด
แต่
เจนฉันไม่อยากฟังพอแล้ว
มีอยู่จริง หรือเปล่า มีให้เจอ บ้างไหม คนที่รักและคอยห่วง พร้อมจะเข้าใจมาเติมเต็มให้ฉัน มีอยู่จริง หรือเปล่า คนที่อยู่ ในฝันอยากให้เหมือนนิทานที่ฟัง แค่ให้ฉันได้เจอเขาสักครั้ง